มาต่อกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นคาบสุดท้ายแล้วก็ ก่อนสอบกลางภาคนะครับแล้วก็เป็น พาราโบลาที่อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลัง2บวก bx บวก4นะครับก็คือมี3ผลแบบนี้นะครับทีนี้เมื่อครั้งที่แล้วเราเขียนไปแล้วนะครับที่เป็นแบบนี้แต่มันจะเป็นพาราโบลาที่หงายวันนี้มันจะเป็นพาราโบลาที่คว่ำทำไมมันถึงคว่ำให้นักเรียนดูสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองนะครับสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองมันติดลบนะครับมันติดลบเพราะฉะนั้นมันจะคว่ำนั่นเองคว่ำนะครับ ทีนี้ขั้นตอนแรกเรามาเริ่มเขียนดีกว่าขั้นตอนแรกเราจะนะครับหาจุดตัดแกนอะไรครับ หาจุด ตัด แกน x นะครับหาจุดตัดแกน x ให้ y เท่ากับ0นะครับ โอเคไหม ทีนี้ตรงไหนเป็น y ตรงนี้เป็น y ก็จะเป็นเท่ากับ0เท่ากับลบ x กำลัง2ลบ 2x ลบ1นะครับโอเคไหม เมื่อเราแทน y เท่ากับ0ไปแล้วปุ๊บต่อมาเราจะทำการแก้สมการเพื่อหาค่า x นะครับทีนี้ในกรณีนี้เนี่ยมันเป็นกำลังสองเราต้องแยกตัวประกอบ โอเคไหมมันแยกตัวประกอบแต่ทีนี้เนี่ยเราเล็งไปสิว่าหน้า x กำลังสองมันเป็นอะไรติดลบนะครับเราจะต้องดึงลบออกก่อนเนาะก่อนที่จะแยก0เท่ากับดึงลบออกวิธีการดึงลบออกให้นักเรียนเขียนลบก่อน ลบแล้วเปิดวงเล็บนะครับเขียนลบแล้วเปิดวงเล็บนะครับ กับเครื่องหมายให้ตรงกันข้าม กับเครื่องหมายตรงกันข้าม อันนี้มันเป็นลบ x กำลังสองมันก็จะเป็น x กำลังสองโอเคไหม อันนี้เป็นลบ 2x กับเครื่องหมายมันก็จะเป็นบวก 2x นะครับอันนี้เป็นลบ1กับเครื่องหมายก็จะเป็นบวก1นะครับแบบนี้ โอเคไหม เสร็จปุ๊บ จากนั้น นักเรียนย้ายตัวนี้ลูกตัวนี้มันเป็นลบ1อยู่ข้างหน้านะลูกจ๋าที่เราดึงออกมานี่คือลบ1นะจ๊ะนี่ตัวนี้นะเราจะย้ายมาหารมันคูณอยู่ย้ายมาหารนะอันนี้มันคูณอยู่ใช่ไหมย้ายมาหารก็จะเป็น0หารด้วยลบ1นะครับเท่ากับแล้วก็จะเหลือไส้ในตัวนี้ x กำลัง2บวก 2x แล้วก็บวกกันกับ1โอเคไหมจ๊ะ ทีนี้อันนี้หารกันได้เท่าไหร่0หารด้วยลบ1เป็น0นะครับก็จะเป็น x กำลัง2บวก 2x แล้วก็บวกกับ1โอเคไหม ทีนี้นักเรียนแยกตัวประกอบ แยกเป็น2วงเล็บนะครับ แบบนี้ตัวแปรเป็นอะไรเอ่ยตัวแปรเป็น x นะครับก็ใส่ x ข้างหน้าวงเล็บแบบนี้นะครับสองวงเล็บเลยจากนั้นนักเรียนจะต้องหาจำนวน2จำนวนเดี๋ยวครูขออนุญาตเลื่อน จำนวน2จำนวนนะครับที่คูณกันได้เท่ากับเท่าไหร่จ๊ะ คูณกันแล้ว ได้เท่ากับ1ก็คือตัวท้าย แล้วเอาจำนวน2จำนวนนั้นมาบวกกัน จะได้เท่ากับตัวกลางก็คือ2นะครับ โอเคไหม คูณกันได้1บวกกันได้2มีอะไรบ้าง คูณกันได้1ก็มี1กับ1ใช่ไหม1คูณ1เป็น1โอเคผ่าน1คูณขอไป1บวกกับ1เป็น2โอเคผ่านเพราะฉะนั้น ตัวแรกก็จะเป็น x บวก1อันนี้เป็น1ก็จะเป็นบวก1เหมือนกันนี่เราได้แล้ว x บวก1คูณกับ x บวก1ทีนี้ ขั้นตอนยังไม่จบนะลูกเราจะต้องจับแต่ละวงเล็บเท่ากับ0นะครับ x บวก1เท่ากับ0แต่นักเรียนจะเห็นว่าตัวนี้กับตัวนี้มันซ้ำกันใช่ไหมเพราะเป็น x บวก1กับ x บวก1นะครับเนี่ยเห็นไหม x บวก1เท่ากับ0แบบนี้มันซ้ำกันใช่หรือไม่ถ้าซ้ำกันนักเรียนก็เอาแค่ตัวเดียวก็พอนะครับพอจับเท่ากับ0ครูเลือกฝั่งนี้ละกัน x บวก1เท่ากับ0ครูก็ย้าย1ไปเป็น ลบก็เป็นลบ1แบบนี้นะจ๊ะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนักเรียนก็ไม่ต้องเขียนเอาแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นจุดตัดแกน x เราคืออะไร จุดตัดแกน x คือนะครับคือ เราต้องเอาค่า x ขึ้นก่อนนะจ๊ะ x เป็นลบ1ใส่ลบ1 y เป็น0ใส่0อย่าลืมใส่ คอมมาหรือว่าจุลภาคขั้นก็จะเป็นจุดตัดแกน x ก็ได้เป็นลบ1กับ0โอเคนะจ๊ะ ต่อมาเราจะมาหาจุดตัดแกนอะไรจำได้ไหม หาจุดตัดแกน y นะครับครูขออนุญาตเขียนจุดก่อน ลบ x กำลังสองลบ 2x ลบ1หาจุดตัดแกน y นะครับ หาจุดตัดแกน y เราจะให้ x เท่ากับเท่าไหร่ ให้ x เท่ากับ0นะครับให้ x เท่ากับ0โอเคนะ ให้ x เท่ากับ0y ตรงนี้เป็น y เหมือนเดิมนะครับ y เหมือนเดิมเท่ากับเหมือนเดิม ลบเขียนมาก่อนตรงนี้เป็น x ก็จะเป็น0กำลัง2ลบด้วย2แล้วก็คูณกับ0เพราะตรงนี้เป็น x นะจ๊ะนี่เห็นไหมแล้วก็เป็นลบ1โอเคไหม ทีนี้นักเรียนก็ทำการคิดเลข0กำลัง2ได้0 0คูณกับลบ1ก็ได้0ตัวนี้ก็ได้0ไปตัวต่อมาลบ2คูณ0ได้0ก็จะบวกกับ0โอเคไหมแล้วก็ลบกันกับ1เพราะนี่ได้0อันนี้ได้0นะครับก็ได้0 2ตัวแล้วก็ไปลบ1ทีนี้เรียนบวกกัน0บวก0เป็น0แล้วก็ลบ1ก็จะเป็นเหลือลบ1 0บวก0เป็น0แล้วลบ1ก็จะเหลือลบ1โอเค เพราะนั้นจุดตัดแกน อะไร แกน y คือนะครับคือทีนี้ย้ำอีกครั้งเดี๋ยวมันจะ พอมันทำไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะผิดย้ำอีกครั้งว่า คู่อันดับ จะต้องเอาค่า x ขึ้นก่อนค่า x คืออะไรค่า x คือ0นะครับย้ำว่าต้องเอาค่า x ขึ้นก่อน x เป็น0นะลูกx เป็น0ใส่0ทีนี้ y ก็คือลบ1นะครับตัวนี้นะลบ1ก็ใส่ลบ1ด้านหลังย้ำว่าต้องเอาค่า x ขึ้นก่อนนะจ๊ะอย่าเอาค่า y ขึ้นก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเราเขียนจุดลงไปในกราฟเนี่ย โอ้โหมันจะเรื่องใหญ่เลยมันจะไม่เป็นพาราโบลามันจะย้วยลูกมันจะไม่ใช่พาราโบลานะครับโอเคนะ โอเคเราจะจุดตัดแกน y ไปแล้วทีนี้หาจุดวกกลับนะจ๊ะหาจุดวกกลับเดี๋ยว เอา เดี๋ยวกูเขียนจุดก่อน y เท่ากับ เดี๋ยวเราจะได้มีโจทย์ไว้ดูลบ 2x แล้วลบ1ใช่ไหมหาจุดวกกลับ หาจุดวกกลับนะจ๊ะ หาจุดวกกลับทีนี้มาดูก่อนว่าจุดวกกลับเราจะเป็นค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุด อันนี้ หน้า x กำลังสองหรือสัมประสิทธิ์มันติดลบแสดงว่ามันเป็นไงเอ่ยคว่ำหรือหงาย คว่ำนะครับคว่ำเพราะฉะนั้นคว่ำมันจะมีจุดนี้ที่เป็นจุดวกกลับเพราะนั้นนี่จะเป็นจุดสูงอะไร ถ้ามันคว่ำมันจะเป็นเหมือนภูเขามันจะมีจุด สูงสุดนะครับ จุดวกกลับเป็นจุดสูงสุด ทีนี้โอเค เรา จะมาหากันขั้นตอนแรก x นะครับหาค่า x ก่อน ให้นักเรียนนำตัวเลข ที่เป็น สัมประสิทธิ์ของ x นะครับสัมประสิทธิ์ของ x ตัวนี้โดยไม่ต้องนำเครื่องหมายมา เข้าใจไหมตรงนี้เป็น2นะครับสัมประสิทธิ์หน้า x มันมีลบ2แหละแต่นักเรียนไม่ต้องเอาลบมาลูกนักเรียนก็เอาแค่2มาเฉยๆนะจ๊ะเฉยๆแล้วนักเรียนก็เอามาใส่ตรงนี้ นะครับเอามาใส่มันคือ2ใช่หรือไม่นี่ ใส่2นะครับ แล้วจากนั้นก็ติดลบให้มันด้วยแล้วหารด้วย2โอเคไหม นะครับ ทันไหมนั่น ย้ำว่าเอาสัมประสิทธิ์หน้า x นะครับที่ไม่ต้องเอาเครื่องหมายนะจ๊ะมันจะเป็นลบมันจะเป็นบวกช่างมันให้เอา2มาใส่ก่อนจากนั้นติดลบนะครับแล้วหารด้วย2อีกทีหนึ่งโอเคไหม เสร็จปุ๊บได้เท่าไหร่2ตัด ก็จะเป็นลบ1ได้ x เท่ากับลบ1แล้วจากนั้นให้นักเรียนเอาลบ1เนี่ยนะครับเอาลบ1เนี่ย ไปแทนในสมการนี้นะครับ ก็จะเป็น y เท่ากับ ลบ ลบ1ทั้งหมดกำลัง2เอาลบ1ไปแทนนะแล้วก็ลบด้วย2คูณกับลบ1แล้วก็ลบด้วย1นะครับเพื่อหาค่า y นะครับy เราได้เท่าไหร่ ลบติดลบใส่ลบก่อนลบ1ทั้งหมดกำลัง2ได้1โอเคนะลบใส่ก่อนตัวนี้แล้วลบ2ลบ1ทั้งหมดกำลัง2ตัวนี้นะครับได้1ก็ใส่1ทีนี้มันคูณกัน2คูณ1เป็น2เครื่องหมายเป็นไงลูกเหมือนกันไหมเหมือนกันเป็นบวกนะครับถ้าต่างกันเป็นลบถ้าเหมือนกันเป็นบวกนะแล้วก็ลบด้วย1โอเคไหมโอเคนะจ๊ะ ต่อมา y จะได้เท่ากับเท่าไหร่ ตัวนี้ลบ1กับ2เป็นหนี้1บาทกับเงิน2บาทก็จะเหลือเงิน1บาท แล้วก็ลบด้วย1เห็นไหมจะได้ชัดขึ้น ลบ1กับลบ1เป็น0เพราะฉะนั้นจุดวกกลับของเราคืออะไร จุดวกกลับก็คือ อะไรเอ่ยเอาค่า x ขึ้นก่อนนะจ๊ะ ค่า x เป็นลบ1นะจ๊ะเธอ ค่า y เป็น0นะจ๊ะย้ำว่าจะคู่อันดับจะต้องเอาค่า x ขึ้นก่อน คู่อันดับเอาค่า x ขึ้นก่อนนะจ๊ะ จุดวกกลับคือลบ1 0โอเคเนาะ ทีนี้เนื่องจากว่าจุดเรายังไม่พอที่จะเขียนเราจะต้องตีตารางเพิ่มนะครับตีตารางเพิ่มเนาะ เดี๋ยวครูจะตีตารางเพิ่มนะครับเป็น6คอลัมน์เดี๋ยวครูเขียนโจทย์ก่อนเนาะ y เท่ากับ อะไรอะลบ x กำลัง2ลบ 2x แล้วก็ลบ1ตีตารางเพิ่ม เพราะจุดเรามันน้อยไป กราฟมันจะ ไม่สมบูรณ์นะครับ x กับ y ทีนี้เราจะกำหนดค่า x นะครับ ถ้ามันเป็นอยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลัง2บวก bx บวก c นะครับเวลาเราจะกำหนดค่า x ให้นักเรียนมาดูจุดวกกลับจุดวกกลับของเราค่า x เป็นเท่าไหร่ลูกที่เราทำได้ก็คือลบ1ลบ1เพราะนั้นเราจะเอาลบ1มาใส่ตรงกลางเลยนี่ลบ1ใส่ตรงนี้นะครับ นี่นะจุดวกกลับมันเป็นลบ1เพราะนั้นกูใส่ลบ1ตรงกลางเลยนี่ตรงกลางนะครับใส่ตรงกลางแบบนี้ จากนั้น มาดูฝั่งขวานะครับฝั่งขวาเราจะบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับฝั่งขวาเราจะบวกช่องละ1จากลบ1บวก1ก็จะเป็น0แล้วอันนี้ก็ต่อมาเป็น1อันนี้คือฝั่งนี้คือเพิ่มนะลูกเพิ่มนะ ต่อมาฝั่งซ้ายเราจะลดจากลบ1ลดไปอีก1ก็จะเป็นลบ2ลดอีก1ก็เป็นลบ3เราจะได้ค่า x แล้วนะครับวิธีการกำหนดค่า x กำหนดแบบนี้นะครับ ต่อมาเราจะทำการหาค่า y นะครับหาค่า y เพื่อว่าเราจะได้จุดเพิ่ม ตัวแรก x เป็นเท่าไหร่ x เป็นลบ3เราจะได้เป็นเท่าไหร่ y เป็นเท่าไหร่ก็เอา มาแทนใน x นะครับอันนี้เป็นลบลบลบ อันนี้ก็จะเป็น x ก็เป็นลบ3เพราะเราลบ3มาแทนแล้วยกกำลัง2ลบกับ2ตรงนี้เป็น x ใช่หรือไม่ก็เป็นลบ3แล้วก็ลบกับ1ได้แล้ว แทนเสร็จปุ๊บจากนั้นหาค่าอันนี้มันติดลบนักเรียนใส่ลบก่อนจึกลบ3ทั้งหมดกำลัง2ได้9เสร็จปุ๊บ อันนี้คูณกัน3 2คูณ3เป็น6เครื่องหมายเป็นไงครับเครื่องหมายเหมือนกันเป็นบวก แล้วก็ลบกับ1ได้เท่าไหร่จ๊ะ อันนี้ได้เป็น ลบ9กับ6เป็นลบ3แล้วก็ลบกันกับ1ถูกไหมเพราะตัวนี้ยังไม่มาก็เป็นลบ3นี่นะตัวนี้ นะ ตัวนี้ได้ลบ3แล้วก็เป็น1โอเคไหม ลบ1ทีนี้ลบ3กับลบ1เป็นลบ4ได้แล้วตัวนี้เป็นลบ4แป๊บค่อยๆไปนะครับค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆหายใจนะเลขมันอาจจะดูวุ่นวายนิดนึงนะครับเพราะว่ามันติดลบเนาะไม่เป็นไรมันติดลบเยอะๆเลย ลบ2แทนลงไปก็จะเป็นลบ ของลบ2ทั้งหมดกำลัง2ต่อมาเป็นลบ2คูณกับลบ2แล้วก็ลบกับ1โอเคไหม ติดลบก่อนลบ2ทั้งหมดกำลัง2ตัวนี้ ได้4 2คูณ2เป็น4เครื่องหมายต่างกันเป็นบวกขออภัยเครื่องหมายเหมือนกันเป็นบวกขออภัยนะครับอันนี้ก็เป็นลบ1เหมือนเดิมนี่ค่อยๆไปใจเย็นๆอันนี้เท่าไหร่นั่น อันนี้ลบ4กับบวก4เป็น0แล้วก็บวกแล้วก็ลบกับ1โอเคไหม ได้เท่าไหร่อันนี้ก็ได้ลบ1x เป็นลบ2 y เป็นลบ1ได้แล้ว ต่อมา x เป็นเท่าไหร่ลบ1ตัวนี้นะครับ x เป็นลบ1เราหายัง x เป็นลบ1ตอนที่เราหาจุดวกกลับ x เป็นลบ1เราได้ y เป็นเท่าไหร่ได้ y เป็น0ใช่หรือไม่เราก็ใส่เลย y เป็น0เพราะนั้นนี่ก็ไม่ต้องคิดเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ต่อมา x เป็นเท่าไหร่เลยข้ามไปเลย x เป็น0 x เป็น0นะครับ x เป็น0ตัวนี้นะก็จะเป็นลบ ลบ0กำลัง2ลบ2คูณกับ0แล้วก็ลบกันกับ1เพราะว่าเราเอา0ไปแทนใน x นะตัวนี้เป็น x ก็แทนด้วย0ตรงนี้เป็น x แทนด้วย0นะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวจะลืม ตัวนี้0กำลัง2ได้0แล้วก็ติดแล้วคูณกับลบ1ก็จะเป็น0เหมือนเดิม ลบ2คูณ0ได้0ก็เป็นบวกนะครับ ทีนี้แล้วก็ลบกันกับ1อันนี้มองดูรู้เลย0บวก0เป็น0ลบ1ก็จะเป็นลบ1ตัวนี้ก็จะเป็นลบ1โอเคไหม ตัวสุดท้าย x เท่าไหร่ x เป็น1นะครับ ก็จะเป็นลบ1กำลัง2ลบ2คูณกับ1แล้วก็ลบกับ1นะครับ แบบนี้ ทีนี้ลบถ้ามันเป็นลบนี้ก่อนนักเรียนใส่ลบ1กำลัง2ได้1โอเคนะ2คูณ1เป็น2เครื่องหมายเป็นไงต่างกันติดลบนะครับอันนี้ก็เป็นลบ1อันสุดท้าย ทีนี้นักเรียนก็บวกลบเอาทีละตัวก่อนเอาตัวนี้ก่อนลบ1กับลบ2เป็นลบ3ถูกไหม แล้วก็เป็นลบ1อีกทีหนึ่งตัวนี้นะครับ โอเคนะอันตัวนี้คือตัวนี้นะลูก แล้วตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับ ลบ3กับลบ1เป็นลบ4เราได้แล้วลบ4เรียบร้อยแล้วทั้งตารางทั้งจุดตัดโอเค ทีนี้นะครับ เราจะมาเขียน กราฟกันเดี๋ยวเอากระดาษกราฟมา กระดาษกราฟปุ๊บมาก็ได้กระดาษกราฟมาแหละ อันนี้ครูกำหนดเป็นแกน x ละกัน เอาไงดีอันนี้แกน x นะครับ ใช้ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะลูกอันนี้แกน y ทีนี้มาดูค่าสูงสุดของแต่ละแกนนะครับมาดู x ก่อน x สูงสุดคือ1ต่ำสุดคือลบ3โอเคสูงสุดคือ1ครูเอาตรงนี้ละกัน1แต่ทีนี้ครูเผื่อ1เผื่อไปอีกนะครับอันนี้มันสูงสุดคือ1ใช่ไหมครูเผื่อมาถึง2ดีกว่าถึง2เลย ต่ำสุดก็คือลบ3ครูเอาถึง เท่าไหร่ดี มันถึงลบ3ใช่ไหมครูเผื่ออีกถึงลบ4ทำไมต้องเผื่อเพราะเวลานั้นกราฟเราจะได้ไม่ติดขอบไงลูกมันจะมีกรอบมันจะมีแบบว่าขอบมันจะมีขอบมามันจะเหลือมันจะมีพื้นที่เหลือออกมาแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเขียนไปเลยปุ๊บกราฟมันจะหยุดมันจะไม่มีขอบนึกออกไหม มันจะติดขอบไปเลยนะครับ ทีนี้มาดูค่า y สูงสุด ก็คือ0ต่ำสุดคือลบ4ครูเผื่อไปแล้วกัน ถึงลบ5แล้วกัน1ลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5นี่กราฟจะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ครูเพื่อสวยงามครูเพิ่มอีกหนึ่ง ขึ้นไปอีกหนึ่งนะครับไม่เป็นไร ทีนี้เราได้ค่าสูงสุดค่าต่ำสุดแต่ละแกนเราเขียนกำหนดสเกลแล้วเสร็จปุ๊บ เราจะทำการเขียนวิธีเขียนนะครับให้นักเรียนไล่เลยตั้งแต่จุดตัดแกน x นะครับ มาดูจุดตัดแกน x ของเราจุดตัดแกน x เราเป็นเท่าไหร่ เป็นลบ1 0ลบ1 0อยู่ตรงไหน ขออนุญาตใช้สีดำแล้วกันลบ1 0นะครับลบ1 0อยู่ตรงนี้จุดตัดแกน x ใช่หรือไม่ โอเคนะ ครูจะไม่เขียนคู่นับแล้วกันเพราะว่าสเกลครูเล็กนะครับเดี๋ยวจะไม่นี่ลบ1 0ครูลงไปแล้วนะจ๊ะตรงนี้คือลบ1 0โอเค ไล่ไปอีก จุดตัดแกน x ไปแล้วต่อไปจุดตัดแกน y นะครับจุดตัดแกน y เราคือ0 x เป็น0 y เป็นลบ1อยู่ตรงนี้ใช่หรือไม่ นี่ได้แล้ว นะครับได้แล้ว โอเคไหม โอเค ต่อไปเป็นจุดวกกลับจุดวกกลับ จุดวกกลับของเราดูซิเป็นเท่าไหร่เป็น ลบ1 0ซ้ำไหมนี่ลบ1 0ซ้ำไม่เป็นไรถ้าซ้ำก็เขียนไปแล้วก็ไม่ต้องเขียนไปลูกก็ผ่านไปโอเค จบ ต่อมาทีนี้เข้าตารางของเราตารางของเรามี5ตัวนะครับ5ตัว5ตัวนี้เราก็จะมาเขียนเพิ่มเพราะถ้าอย่างนั้นกราฟเราจะไม่สมบูรณ์นะครับกราฟเราจะไม่สมบูรณ์ไล่จาก ลบ3มา x เป็นลบ3 y เป็น ลบเท่าไหร่ x เป็นลบ3 y เป็นลบ4นี่อยู่ตรงนี้ใช่หรือไม่ได้แล้วตัวนี้ x เป็นลบ2 y เป็นลบ1 x เป็นลบ2 y เป็นลบ1อยู่นี่จืดเห็นไหมโอเคนะ x เป็นลบ1 y เป็น0ไปย่าง x เป็นลบ1 เป็น0มีไปแล้วโอเค x เป็น0 y เป็นลบ1 x เป็น0 y เป็นลบ1ไปแล้วโอเคซ้ำไม่เป็นไร x เป็น1 y เป็น4 x เป็น1ไม่ขอไป x เป็น1 y เป็นลบ4 x เป็น1 y เป็นลบ4อยู่นี่นี่เราจะได้กราฟคร่าวๆแล้วแบบนี้ นะครับทีนี้เราก็ลากค่อยๆลากนะ กราฟเราจะคว่ำเห็นไหม แบบนี้นะครับโอ้โหกระดาษเปลือยเลยทีเดียว ค่อยๆลากเราจะได้กราฟพาราโบลาแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็น เขียนสมการกำกับ y เท่ากับลบ x กำลัง2ลบ 2x ลบ1นะครับแบบนี้โอเคไหมก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับกระบวนความนะครับของการเขียนกราฟ จะเห็นเลยว่า ตัวที่เราคำนวณมานี่เป๊ะมากเลยแล้วก็ มันจะคว่ำนะครับแล้วก็จะมีจุดสูงสุดแบบนี้เห็นไหมมันจะคว่ำนะครับเป็นกราฟพาราโบลาคว่ำโอเคเนาะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของกราฟ y เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย y เท่ากับ ax นะครับ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx แล้วก็บวก c นะครับ อันนี้ในกรณีที่ a มันเป็นไงลูก a น้อยกว่า0นะครับ a น้อยกว่า0ก็คือมันติดลบนั่นแหละเห็นไหมตรงนี้มันจะติดลบนะครับa น้อยกว่า0นะครับก็จะกราฟก็จะเป็นคว่ำแบบนี้นะครับโอเคเนาะ มันก็จะกระบวนการมันจะเยอะนิดนึงนะครับก็ อันนี้จะเป็นคาบสุดท้ายของ เรื่องนี้นะครับเรื่องนี้ส่วน เดือนหน้าก็จะมีการสอบปลายภาคนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะสอบอย่างไรเดี๋ยวรอฟัง ประกาศอีกทีนึงนะครับแต่ว่าก็จะออกถึงเรื่องนี้นะครับก็ให้นักเรียนนะครับไปทบทวนนะครับที่ครูสอนมานะครับที่ครูสอนมาก็คือที่ครูอัพคลิปที่โรงเรียนอัพคลิปไปนะครับตามตารางมันยังคงอยู่ใน channel ของม.3 เนาะก็ไปติดตามทบทวนได้นะครับตลอดเลยเพราะว่าคลิปยังอยู่ในช่องนะครับก็ไปดูมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากฝากให้ทบทวนนะครับทบทวนด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีการ test กลางภาคนะครับ ก็ขอให้นักเรียนโชคดีนะครับ ครับผมส่วนเรื่องงานนะครับ ส่วนเรื่องงานจะไม่ให้นะครับ ไม่ให้การบ้านหรืองานไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปชนกับหลายๆวิชาเนาะเพราะว่าก็มีงานอยู่แล้ว เพราะก่อนหน้านี้ครูก็ให้ไป3งานแล้วใช่ไหมที่สอนมาตั้งแต่ต้นเดือนเนาะให้แค่3งานพอนะครับ แล้วก็ อยากให้ไปทบทวนมากกว่านะครับจะไม่ให้งานนะ ก็ฝากนักเรียนไปทบทวนด้วยละกันนะครับ เพราะว่า นักเรียนจะต้องแบบ อ่านหนังสือสอบเนาะก็อยากจะให้ทบทวน เพราะว่าเดี๋ยวมีอีกหลายวิชาเนาะที่จะสอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ฝากไปดูแล้วกันนะครับ ก็หาเวลาไปดูเนาะเพราะว่าอยากให้นักเรียนแบบเรียนแล้วไม่เครียดเนาะถ้ามีข้อสงสัยนะครับ ข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ให้นักเรียนนะครับ โพสต์นะครับโพสต์ถามได้ในช่องทางก็คืออาจจะมี ถามก็คือถามใน Google Classroom ก็ได้นะครับ หรือถามลงไปในไลน์ห้องก็ได้นะครับไลน์ห้องถ้ามีนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ มีไลน์ห้องก็โทรมานะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็ขอให้นักเรียนโชคดีนะครับผม